สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม นะครับ ก็มา อยู่ที่หน้างานของเรานะครับ อยู่ที่บ้านพรหมสวรรค์ อำเภอโพนทอง จังหวัด ร้อยเอ็ดครับ มาดู ทีมงานของเรานะครับกำลัง ทำงานนะครับ วันนี้ก็ ถมสระเก่านะครับ น้ำออกดีมากนะครับ เพราะว่า เราสูบจับปลาไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็น้ำออกมาเหมือนเดิมเลย รู้สึกว่า น้ำดีดีดีมากเลยนะครับ ไปดูการขุดนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ขุดสระใหม่นะครับมาถมสระเก่านะครับเพราะว่า สระเก่านั้น อยู่ติดแดนเกินไปนะครับ ถ้าจะแต่งสระเก่า ก็ หลังคันไม่ได้นะครับเราเลยต้องถมนะครับ ก็ขุด ใหม่นะครับ เพื่อจะได้ตำแหน่ง นะครับนี่ ใหญ่เลยครับ ใหญ่มาก นะครับให้ได้กับตำแหน่งทิศทางลมที่อยู่อาศัยด้านโน้นนะครับ ตรงนี้ก็จะ กว้างประมาณ รวมแล้วนะครับ หนึ่งไร่กว่าเลยนะครับเพราะว่าเป็น จุดที่ เป็นแม่บ่อนะครับจุดตรงนี้นะครับจะใหญ่กว่าเพื่อนนะครับ จุดที่เก็บกักน้ำนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับ เจ้าของท่านก็ จะให้กว้างดูเห็นน้ำแบบ เหมือน ทะเลสาบ นะครับ ไว้พายเรือพายอะไรได้นะครับ ถ้า จากธรรมชาติแล้วนะครับถ้าบ้านอยู่ใกล้น้ำนะครับ จะ เย็นนะครับจะเย็น จะมีอากาศสัมผัสจากน้ำนะครับก็ไม่ค่อยร้อนนะครับช่วยได้เยอะนะครับ นี่ครับ เพิ่งขุด ได้ชั้นแรกนะครับชั้นนี้จะเปิดเบิร์มลง ประมาณหนึ่งเมตรนะครับ แล้วก็มี ตะพักลงไปอีกนะครับเป็นชั้นสองชั้นสามนะครับลงไปนะครับ ด้านข้างในก็จะเป็นเกาะนะครับน้ำล้อมรอบเลยนะครับ เป็น ทำที่พักผ่อนนะครับทำที่พักผ่อนส่วนตัวนะครับหรือว่าจะ อนาคตอาจจะไม่แน่นะครับอาจจะทำเป็นร้านอาหารนะครับ ทำเป็น รีสอร์ททำเป็น เกษตรเชิงท่องเที่ยวนะครับ ก็ ยังไม่แน่นะครับ จานหมูครับ คันนี้ <laughs> ฝีมือครับ คนนี้ขับฝีมือครับบรมอาจารย์นะครับ ดู การแต่งขอบนะครับ ห่างหาย ห่างเหินจาก แมคโครไปนานนะครับ เพราะว่าท่านก็ได้ทำ กิจการ ของตัวเองอยู่แต่ช่วงนี้นะครับ สภาวะเศรษฐกิจ ไม่ค่อยดีนะครับ งานโควิดเล่นตัวนะครับ ท่านก็เลยมา ช่วยขับ นะครับ ช่วงนี้นะครับ มาจากอำเภอปราสาทนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับก็ทั้งสองท่านเลยนะครับ ทั้งสองท่านเลย พลขับทั้งสองท่านเลยนะครับมาจากอำเภอปราสาทนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นการปลูกยูคานะครับก็มีไม้ป่า ไม้ประดู่ไม้อะไรร่วมอยู่ด้วยนะครับถ้าตัดยูคาออกก็นะครับ มาเสริมหรือยังไม่ตัดนะครับเสริมเสริมก่อนค่อยตัดก็ได้นะครับ เสริม ไม้ป่านะครับอย่างเช่นยางนานะครับประดู่หรือว่า จะเป็น ไม้พยุงนะครับก็สามารถที่จะปลูก ก่อนได้นะครับแล้วก็ค่อยตัดยูคาออกนะครับเพราะว่า ต้นไม้ช่วงเล็กๆนะครับเขา จะอาศัยร่ม อาศัยร่มแล้วก็จะโตเร็วนะครับ ก็คือต้นไม้ที่ ใหญ่แล้วก็จะเป็นเขาเรียกว่าพืชพี่เลี้ยงนะครับให้ร่มเงานะครับ อย่างเช่นการปลูกกล้วยปลูกอะไรก็เช่นกันนะครับที่ ทั่วไปนะครับส่วนมากจะปลูกกล้วยก่อนนะครับเพื่อเป็นพืชร่มเงานะครับให้กับต้นไม้อย่างอื่นนะครับอย่างเช่น ไม้ผล นะครับ ไม้ผลไม้ยืนต้น นะครับ ไม้ป่าก็ โอเคนะครับ ก็ต้องอาศัยร่มเงาก่อนนะครับจากกล้วยนะครับเพราะว่ากล้วยนะครับ เป็นพืชที่ทนแดดทนฝนนะครับเพราะว่ารากกล้วยนี่จะเป็น ต้นกล้วยจะเป็นน้ำนะครับทำให้ เย็นดีนะครับ แล้วก็จะวัดค่าของดินนะครับถ้าปลูกกล้วยสวยนะครับ แสดงว่าดินดีนะครับ กล้วยนี่เป็นพืชที่ทนทนแล้ง ทนร้อนทนหนาวได้นะครับ ก็เลยใช้กล้วยนะครับเป็นเป็นพืชพี่เลี้ยง ในการปลูก ก่อนก่อนเพื่อนนะครับ ช่วง ปลูก ใหม่นะครับถ้าต้นไม้มีร่มนะครับ มีร่มเงานะครับ เขาจะ รีบโตนะครับรีบโตรีบสูงขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะหาแดดนั่นเองนะครับอย่างเช่นต้นต้นยางนาต้นอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ทำให้ต้นสูง ต้นตรงดีนะครับ ก็ติดตามชมได้นะครับ ติดตามชมได้ ติดตามชมผลงานของทีมงานเสี่ยเษมรถขุดได้นะครับ อย่าลืมกด กระดิ่งนะครับกดติดตามเพื่อ จะได้ ชมคลิป ต่อต่อไปนะครับเพื่อไม่ให้พลาดในการชมนะครับ ผมจะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมไปเรื่อยๆนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับท่านที่ติดตามชมทุกคนทุกท่านสวัสดีครับ